สวัสดีค่ะนี่พี่ไอจะระบายสีเหมือนคลิปเมื่อกี้แต่คลิปเมื่อกี้พี่ไอรีนเขียนนะคะ ตอนนี้พี่เปลี่ยนมาระบายสีแล้วใช่ไหมคะมามี
ตกทั้งวัน
ตกทั้งที่ทั้งวัน
อืม อ่ะทำค่ะ นี่ตัวอะไรคะ
ข้อคุณเขียนตัวอะไร
นี่การบ้านเยอะไหมคะ
ไม่เยอะมาก
อืม
แค่หน้าเดียว
โอเค อะไรนะ
แค่หน้าเดียว
อ่าคุณชอบทำการบ้านไหมคะ จริงเหรอคะ
ถ้าระบายสีเสร็จก็เขียนชื่อได้แล้ว
อืม ชื่อตัวเองจำได้ไหม อ๋อ
ไม่ต้องดูเลย
เหรอโอเค
ไอ้นี่ทำรำคาญตลอดเล
โอเค
ย
ห้าขวบแล้วเขียนชื่อเป็นแล้วเหรอ อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ต้องดูนะเลย
เหรอ
ดูแต่หนังสือ
อืม เขาจะมีใบอันนี้ให้ แต่ไอรีน
แต่ไม่ต้อง
ไอรีนบอกว่า
ทิ้งเลย
ไม่ดูให้ให้ทำอะไร คว่ำไว้เหรอ อือหือขี้โมจริง
มึงตรงไหนจริงๆ
ๆเหรอเดี๋ยว
คุณขี้โม้คนเดียวเลย มันมีขี้โม้
นี่นะคะ ทำเสร็จก็ให้เขียนชื่อข้างล่าง นี่เขาเขียนเอง เขาบอกเขาจำชื่อตัวเองได้แล้ว เด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิงไอรีนเหรอคะ <laughs>
จะถามทำไมก็รู้อยู่แล้ว
เอ้าก็บอกคนอื่นด้วยสิว่าตัวเองชื่ออะไร
เอ้ย
เด็กหญิงอะไรคะ
สีขาวนี่โอ้โหสีจี๊ดจ๊าดเหมือนหนังสือเลย
อืม
สบายดีกว่า โอ้ขาวเรียบเลย ขอสีดำเหมือนเดิม
อืม
แค่จะมาเขียนรอย ปากของคุณ นี่ นี่
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวให้พี่ไอรีนทำการบ้านก่อนนะคะ
ค่อยไปเล่น
โอเค บาย